สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 135 ตาย ซ้ำร่างไร้หัวของมันยังถูกสภาวะแผ่พุ่งทำลายของพัดกระดูกที่ผู้เฒ่าฉินซัดออกตัดฝ่าเป็นสองเสี่ยงตกลงบนพื้นกลายเป็นซากร่างเลอะเลือนอวัยวะภายในและโลหิตชโลมทั่วลานบ้านส่งกลิ่นคาวคลุ้ง ผู้เฒ่าฉินเพียงสะบัดมือเล็กน้อยพัดกระดูกที่บินออกไปพลันวกกลับมาสู่มือโดยปราศจากคราบโลหิตแม้เพียงหยด น่าสะพรึงนักประกายตาของต้วนหลิงเทียนเรืองวูบขึ้นมา เขาจ้องมองและอดไม่ได้ที่ตะลึงเล็กน้อย อีกทั้งในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกตกตะลึงกับการลงมือสอดประสานกันของผู้เฒ่าหงและผู้เฒ่าฉิน กล่าวได้ว่าทั้งสองสอดประสานลงมือกันเป็นอย่างดีซ้ำยังมีความไว้วางใจในตัวของอีกฝ่ายถึงขีดสุด เพราะไม่เพียงแต่กระบวนท่าบารยากาศของชวีอวินที่บังคับให้ผู้เฒ่าชวินจำต้องหลบหนีเขากลับมิหลบยังเลือกฉวยโอกาสลงมือจู่โจมสวนกลับออกกระบวนท่ารุนแรงด้วยพลังงานต้นกำเนิดที่โคจรใช้ออกบีบอัดจนแทบหมดร่างซ้ำยังซัดสละอาวุธออกไปเช่นนั้นเช่นนี้ทำให้ชวีอวินไม่อาจป้องกันได้ และทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพราะความเชื่อใจผู้เฒ่าหงทั้งสิ้นผู้เฒ่าฉินถึงกล้าลงมือ นอกจากนี้ผู้เฒ่าหงเองก็หาได้ทำให้เขาผิดหวังแต่อย่างใดเขาลงมือขวางหอกในช่วงเวลาที่อวีวินไม่อาจรั้งกระบวนท่าและหยุดการจู่โจมของมันได้ในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดดาบที่ควรทะลวงผ่าอกกลับสิ้นท่าลงไปในลักษณะนี้ ต้วนหลิงเทียนเชื่อว่าคงมีผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวธรรมชาติจำนวนไม่มากที่สามารถต้านรับการลงมือสอดประสานกันของผู้เฒ่าหงและผู้เฒ่าฉินได้ ด้วยความแข็งแกร่งของผู้เฒ่าหงและผู้เฒ่าฉินที่สูงถึงเพียงนี้ พวกเขาคงมีสถานะในจวนเจ้าพระยาไม่ธรรมดาแน่ไม่คิดเลยว่าท่านลุงจะให้คนที่มีความสามารถเช่นนี้กับข้าต้วนหลิงเทียนพลันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่บังเกิดขึ้นได้ในหัวใจ อีกทั้ง8องครักษ์เสื้อแพรที่ทางจวนเจ้าพระยาส่งมาให้ต้วนหลิงเทียนก็ยังไม่มีท่าทีประหลาดใจใดๆราวกับพวกเขาล่วงรู้อยู่แต่แรกแล้วว่าผู้เฒ่าหงและผู้เฒ่าฉินมีความแข็งแกร่งถึงขีดขั้นนี้ ต้วนหลิงเทียนหยิบแหวนมิติของชวีอวินขึ้นมาพร้อมกับดาบวิญญาณระดับ 7ดาบของชวีอวินเล่มนี้มีสีดำสนิทรูปร่างเรียบง่ายและดูโบราณ วูม มือของต้วนหลิงเทียนสั่นไหวเล็กน้อยแสงสีดำจากใบดาบกระพริบวูบวาบออกมาก่อนที่เงาร่างช้างแมมมอธโบราณจะปรากฏขึ้นเหนือหัวต้วนหลิงเทียน39ตัว สามารถเสริมพลังได้ 27% งั้นหรือนับว่าไม่เลวดีกว่าอาวุธวิญญาณระดับ8ที่ข้าสามารถหลอมสร้างได้ซะอีกต้วนหลิงเทียนครุ่นคิดในใจก่อนที่จะตวัดดาบสีดำวูบวาบไปมาครู่หนึ่งแล้วก็เก็บมันเอาไว้ ตอนนี้เองผู้เฒ่าหงและผู้เฒ่าฉินรวมถึงกองกำลังองครักษ์เสื้อแพรทั้งหมดล้วนอ้าปากค้างราวกับรอแมลงวันมาบินเยี่ยมชม ยามที่ผู้บัญชาการของพวกมันหยิบดาบวิญญาณระดับ7ขึ้นมาแกว่งไกว ความแข็งแกร่งที่แสดงออกหลังจากเสริมกำลังด้วยความสามารถดาบแล้วกลับมีถึง39ช้างแมมมอธโบราณ อาวุธวิญญาณระดับ7นั้นสามารถเพิ่มพูนพลังได้สูงสุด 30% นั่นกล่าวได้ว่าแม้จะไม่พึ่งพาอาวุธวิญญาณเขาก็ยังสามารถใช้ออกด้วยความแข็งแกร่งสูงถึง30ช้างแมมมอธโบราณ นั่นมันระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่2ไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเขาแม้แต่คนเดียวที่คิดฝันว่าผู้บัญชาการของพวกเขาจะตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ที่2แล้วอายุเพียง18ปีอยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่2พวกเขารู้สึกอื้ออึงจนหนังศีรษะด้านชาแล้ว หลังจากที่ออกคำสั่งให้องครักษ์เสื้อแพรเผาทำลายซากศพของชวีอวินต้วนหลิงเทียนก็เรียกผู้เฒ่าหงและผู้เฒ่าฉินให้ติดตามเขามาที่ลานบ้านด้านหลัง ต้วนหลิงเทียนมองไปยังชายชราทั้งสองก่อนจะกล่าวถามออกมาผู้เฒ่าหงผู้เฒ่าฉิน ที่ชวีอวินมันกล่าวก่อนหน้านี้ว่าตัวมันเป็นผู้บัญชาการกองกำลังองครักษ์ผีรับใช้องค์ราชามรัต คำที่มันกล่าวนี้มันหมายความว่าอะไรบ้างหรือพวกท่านสามารถกล่าวอธิบายให้ข้าฟังได้หรือไม่ ย่อมได้ขอรับผู้เฒ่าหงพยักหน้าก่อนที่สีหน้าเขาจะดูจริงจังขึ้นเล็กน้อย องค์ราชามันไตที่ว่านั้น กล่าวได้ว่าเป็นตัวตายตัวแทนขององค์ราชามีนามว่าองค์ราชามันไตฉู่ซ้ำเขายังเป็นน้องชายแท้ๆของราชาองค์ปัจจุบันพวกเขามีบิดาคนเดียวกันแต่ทว่าคนละมารดา อีกทั้งองค์ราชามันไตฉู่ผู้นี้ยังกล่าวได้ว่าเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับบิดาของเจ้าต้วนหรูเฟิง ในปีนั้นรุ่นเยาว์ทั้งอาณาจักรนพาล่อง พรสวรรค์ตามธรรมชาติในเชิงยุทธของเขาเพียงด้อยกว่าบิดาของเจ้าคนเดียวเท่านั้น ต่อมาไม่นานองค์ราชามันไตฉู่ด้วยความคิดอยากก้าวหน้าจึงออกเดินทางจากอาณาจักรนภาล่องไปยังอาณาจักรพนาคาราม เป็นเวลากว่า10 ปี ในที่สุดเขาก็กลับมา และยามนั้นระดับบ่มเพาะของเขาก็ตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติรุ่นก่อนหน้าได้ถึงแก่อายุขัยตกตายจากไป เช่นนั้นองค์ราชามันไตจึงยินยอมรับบทบาทที่สำคัญที่สุดในการปกป้องตระกูลราชวงศ์ ยินยอมเป็นองค์ราชามันไตซ่อนตัวคุ้มครองอาณาจักรแห่งนี้จากเงามืด ส่วนองครักษ์ผีนั้นเป็นองครักษ์ที่คอยรับใช้องค์ราชามันไตพวกเขามีกันทั้งสิ้น9คน และทั้งหมดเป็นผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวธรรมชาติทั้งสิ้นผู้เฒ่าหงกล่าวอธิบายออกมารวดเดียวจบ ต้วนหลิงเทียนพลันเข้าใจได้ทันที องค์ราชามันไตฉู่ ผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติของตระกูลราชวงศ์ เขาจดจำเรื่องนี้เอาไว้ในใจ ท่านผู้บัญชาการท่านพระยาส่งคนมาแจ้งให้ท่านเดินทางไปยังจวนเจ้าพระยาขอรับทันใดนั้นเองมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหน้า ต้วนหลิงเทียนที่อยู่ลานด้านหลังย่อมได้ยินอย่างชัดเจน เขายิ้มให้กับชายชราทั้งสองผู้เฒ่าฉินผู้เฒ่าหงพวกท่านมากับข้า ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็เดินทางมาถึงจวนเจ้าพระยา เทียนน้อยวัตถุดิบที่เจ้าต้องการ ข้าได้ให้คนไปรวบรวมจนครบถ้วนแล้วสีหน้าพระยานี่เหวี่ยเผยความยินดีออกมา เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนมาถึง รวดเร็วถึงเพียงนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเนื่องจากวัตถุดิบหลักที่เป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับหลอมปรุงโอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ระดับ8นั้นเป็นวัตถุดิบที่หาได้ยากอย่างยิ่ง แม้จะเป็นเมืองหลวงแห่งนี้ก็ยังกล่าวได้ว่าหายากเย็นนัก เขาไม่คิดเลยว่าท่านลุงนี่ของเขาจะสามารถรวบรวมพวกมันได้ครบเพียงเวลาไม่กี่วันเช่นนี้ ความสามารถของจวนเจ้าพระยานี่คงมีอันใดพิเศษไม่น้อย นี่เวียกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มมีวัตถุดิบตัวหนึ่งในรายการที่กล่าวได้ว่าหายากเย็นยิ่งนัก อย่างไรก็ตามข้ามีสหายผู้หลอมโอสถที่มีวัตถุดิบชิ้นนี้ไว้ในครอบครองอยู่พอดี ข้าจึงไปขอซื้อขายกับเขามา ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าก่อนที่จะเดินไปยังลานด้านหลังของจวนเจ้าพระยาพร้อมกันกับนี่เวีย หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็หยิบเตาหลอมโอสถออกมาก่อนที่จะจุดเพลิงหลอมโอสถระดับ8แล้วเริ่มทำการหลอมกลั่นโอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ระดับ8ต้วนหลิงเทียนเริ่มหยิบวัตถุดิบลงเตาหลอมทีละชิ้นด้วยปริมาณและจังหวะเวลาที่แม่นยำสุดท้ายก็ใส่วัตถุดิบลงไปทั้งหมดหลังจากที่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วยามครึ่งตามที่เขาคาดการไว้โอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ก็หลอมปรุงเสร็จสิ้น ท่านปู่นี่โอสถเม็ดนี้คือโอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ระดับ8และมันก็เป็นเช่นเดียวกันกับโอสถครั้งที่แล้วกินเดือนละ1เม็ดจนครบ3เม็ดและหลังจาก3เดือนผ่านไป พิษของพังพรทมิฬไร้ลักษณ์ของท่านก็จะถูกขจัดออกไปจนหมดจดหลี่ต้วนหลิงเทียนหยิบโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับ8ส่งยื่นมอบให้ชายชราไป3เม็ด ชายชราเมื่อรับไปก็กลืนลง ท้องไปก่อนทันที1เม็ดพร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีความกังวลเทียนน้อยทั้งหมดล้วนต้องขอบคุณเจ้า ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวออกมาพร้อมรอยยิ้มท่านปู่นี่ท่านกล่าวเกรงใจไปแล้วหากไม่ใช่เพราะท่านเมตตาส่งผู้เฒ่าหงกับผู้เฒ่าฉินไปช่วยเหลือข้าเกรงว่าวันนี้ข้าคงไม่มีชีวิตมาหาท่านแล้ว หากไม่มีผู้เฒ่าทั้งสองคนแล้วหลักก็สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้เลยว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ต้วนหลิงเทียนจะรอดพ้นเงื้อมือของชวีอวิน อะไร มันเกิดอันใดขึ้นกับเจ้าใบหน้าชายชราแปรเปลี่ยนเป็นจริงจังเคร่งเครียดขึ้นมาทันที ประกายตาทั้งคู่ส่องแสงดูร้ายจิตสังหารจากภายในร่างเริ่มเอ่อล้นออกมา เทียนน้อยผู้ใดมันหันกล้าแต่ต้องเจ้าใบหน้าของนี่เวียเองก็เต็มไปด้วยโทสะเช่นกัน ท่านปู่กับท่านลุงนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาตายไปแล้ว คนคนนี้เรียกว่าชวีอวินมันเป็นบิดาของผู้บัญชาการกองกำลังทหารองครักษ์ประจำเมืองหลวงชวีลู่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาช้าๆชวีอวินเช่นนั้นหรือจากที่ข้ารู้มา มันเป็นองครักษ์ผี แต่มันจะเป็นอันใดก็ช่างหัวมันปะไร มันกล้าแต่ต้องเจ้ามันต้องตายใบหน้าของชายชราเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ดูราวกับว่าหากเขาไม่ได้ฉีกร่างชวีอวินด้วยตัวเองคงไม่คิดเลิกรา นี่เหวียเองก็มีอาการเช่นเดียวกัน เอ๋ท่านลุงนี่ท่านยังไม่ดื่มสุราวนะจักรพรรดิอีกหรือต้วนหลิงเทียนหันไปมองนี่เหวียพร้อมกล่าวเปลี่ยนเรื่องสลายบรรยากาศตึงเครียดออกมาทันที ข้าตั้งใจจะใช้มันหลังจากนี้อีก2 วัน เมื่อถึงเวลานั้นข้าตั้งใจจะออกเดินทางจากเมืองหลวงไปชั่วคราวเพื่อเสาะหาสถานที่รอรับทันสายฟ้าหกหายณก้าวภัยพิบัตินี่เหวียกล่าวออกมาพร้อมยิ้มบางๆต้วนหลิงเทียนกระพริบตาพร้อมกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มดูเหมือนว่าท่านลุงนี่จะมีความมั่นใจอย่างมาก ในการเข้าสู่ระดับแรกสัมผัสธรรมชาติในเร็วๆนี้ ฮ่าฮ่า หากลุงนี้ผู้นี้สามารถตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้ทั้งหมดล้วนเป็นผลงานของเจ้าทั้งสิ้นหากข้าไม่ได้รับสุราวานะจักรพรรดิมิรู้ข้าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไรถึงจะมีโอกาสบุกทะลวงระดับเช่นนี้ มันอาจจะเป็นก้าวสุดท้ายที่ข้าอาจไม่มีวันไปถึงอีกเลยชั่วชีวิตก็เป็นได้ หลังจากที่กล่าววาจาจบนี่เหวียพลันส่ายหน้าถอนหายใจออกมา ถึงแม้ว่าเขาเหลืออีกเพียงก้าวเล็กๆนิดเดียวที่จะทะลวงผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติ อันเรียกว่าครึ่งก้าวนั้นแต่อาณาจักรรนพาล่องนี้ไม่รู้มีผู้ฝึกยุทธมากน้อยเท่าไรแล้วที่ติดอยู่ในระดับครึ่งก้าวนี้จวบจนวันตายอ สุดท้ายแล้วกว่า 90% ของผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นล้วนต้องจบสิ้นชีวิตลงด้วยโรคชราหมดสิ้นอายุขัยเสียก่อน กล่าวได้ว่าหากผู้ใดหวังที่จะตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาตินั้นต้องพึ่งพรสวรรค์แต่กำเนิดที่ไม่ธรรมดา และแน่นอนมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผู้ที่มีพรสวรรค์เล็กน้อยหรือมีพรสวรรค์อยู่ในระดับธรรมจะสามารถตัดผ่านระดับไปได้ แต่ตราบใดที่มีโอสถสู่ธรรมชาติหรือความช่วยเหลือจากอย่างอื่นอย่างเช่นสุราวานะจักรพรรดิแน่นอนคนคนนั้นยังสามารถตัดผ่านระดับแรกสัมผัสธรรมชาติไปได้อย่างราบรื่น ลุงนี่ท่านก็กล่าววาจาเกินจริงไปแล้ว ท่านปู่นี่ยังสามารถตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้เลย แล้วท่านจะมีปัญหาได้อย่างไรต้วนหลิงเทียนส่ายหัวพร้อมหัวเราะออกมา อย่างไรก็ตามนี่เหวียยังไม่ทันได้กล่าวคำชายชราก็กล่าววาจาออกมาเสียก่อนเทียนน้อยมีบางเรื่องที่เจ้ายังไม่ล่วงรู้ปู่ของเจ้าคนนี้ที่สามารถทะลวงไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้ทั้งหมดล้วนเป็นเพราะโอสถสู่ธรรมชาติเช่นกัน หากข้าไม่ได้รับโอสถสู่ธรรมชาติแล้วหลักก็คงเป็นเรื่องยากที่ข้าจะทะลวงผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้ในชั่วชีวิตนี้ ต้วนหลิงเทียนตกตะลึงไม่น้อยเข้าไม่คิดเลยว่าชายชราจะตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติด้วยความช่วยเหลือจากโอสถสู่ธรรมชาติเช่นนี้ หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนเดินทางออกจากจวนเจ้าพระยาแล้วเขาก็มุ่งหน้ากลับบ้านทันทีและเมื่อถึงบ้านเขาก็เรียกฉงเฉวียนให้มาหา นายน้อยฉงเฉวียนทำการคารวะต้วนหลิงเทียน ฉงเฉวียนเจ้าเอานี่ไปสิต้วนหลิงเทียนไม่คิดเสียเวลากล่าวคำอะไรเขาล้วงหยิบโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับ8ออกจากแหวนมิติทั้ง3เม็ดแล้วยื่นส่งให้ฉงเฉวียนทันที นายน้อย สิ่งนี้คือ ถึงแม้ว่าฉงเฉวียนพอจะคาดเดาได้แต่ตัวเขาก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาเพื่อยืนยันความมั่นใจ ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างที่เจ้าคิดนั่นล่ะ พวกนี้เป็นโอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ระดับ8เจ้าก็แบ่งกินเดือนละเม็ดจนครบ3เดือนเหมือนโอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ระดับ9นั่นล่ะ แล้วในอีก3เดือนหลังจากนี้พิษอีกส่วนหนึ่งของปรสิตกลืนกำเนิดก็น่าจะหายไประดับบ่มเพาะของเจ้าก็จะกลับคืนมาอีก1ใน3ส่วนเจ้าสมควรกลับไปมีระดับแรกสัมผัสธรรมชาติ ลมหายใจของฉงเฉวียเริ่มปั่นป่วนขึ้นมาไม่น้อยทันทีที่เขาได้ยินเรื่องนี้ ในที่สุดระดับบ่มเพาะของเขาก็จะหวนคืนไปสู่ระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเสียที ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ตัวเขาอดไม่ได้ที่จะหดหู่ใจเสมอ เขาเป็นผู้ที่เคยยืนอยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่6แต่เพราะได้รับพิษร้ายอย่างปรสิตกลืนกำเนิดมา มันจึงสะกดข่มระดับบ่มเพาะของเขาจนทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมาน หากเขาสามารถหวนกลับไปยืนอยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้หลักก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่1แต่ก็ยังนับว่าเหนือล้ำยิ่งกว่าตอนนี้มากโข เพราะเขามีวิชาและความสามารถอีกหลายอย่างที่ต้องเหยียบย่างเข้าสู่ระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเสียก่อนถึงจะใช้ออกได้ ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วยามเพื่อกลั่นโอสถเม็ดหนึ่งที่แลดูเรียบง่ายมีสีคล้ำขึ้นมาก่อนที่จะยื่นส่งไปให้ฉงเฉวียน แล้วนี่ก็ยังเป็นยาระงับพิษในร่างเจ้าให้สงบเป็นเวลาอีกครึ่งปี ในตอนที่เขาหลอมปรุงโอสถกาสถิพาตระดับ9ให้ฉงเฉวียนกินวันนั้นเขาได้ผสมยาพิษบางอย่างเอาไว้ซึ่งยาพิษนี้มันร้ายกาจถึงขั้นที่โอสถกว่าจิตพิสุทธิ์ยังไม่อาจไถ่ถอนได้ ทำให้ฉงเฉวียนต้องกินโอสถถอนพิษของเขาเช่นนี้ทุกๆครึ่งปีมิฉะนั้นเขาต้องทรมานจนตายอย่างแน่นอน นี่เป็นวิธีที่ต้วนหลิงเทียนใช้เพื่อควบคุมฉงเฉวียน ขอบคุณนายน้อยฉงเฉวียนจ้องมองโอสถด้วยสองตาเป็นประกายเขารีบรับมันมาแล้วกลืนลงไปทันที หลังจากที่ฉงเฉวียนกลับไปต้วนหลิงเทียนก็เดินไปยังลานบ้านด้านหลัง ตอนนี้เขาเองก็รู้ว่าสาวน้อยทั้งสองได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หนึ่งได้อย่างราบรื่นดีแล้ว ต้วนหลิงเทียนกลับมายังห้องของเขาหลังจากที่อยู่เล่นกับสาวน้อยทั้งสองอยู่พักใหญ่ เมื่อดื่มสุรวรรณจักรพรรดิอีกหยดต้วนหลิงเทียนก็เริ่มบ่มเพาะพลังทันที คราวนี้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ว่าผลของการเพิ่มพูนพลังงานจากสุรวรรณจักรพรรดิลดลงจากเดิมกว่า 50% หลังจากที่ดื่มมันลงไปแล้วต้วนหลิงเทียนก็เริ่มบ่มเพาะพลังงานต้นกำเนิดตามแนวทางวิชาบ่มเพาะก้าวมังกรจากพระสิคำสังคราม รูปแบบนาคาพิโรธทันทีและในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็สามารถตัดผ่านระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่2ไปได้อย่างเฉียดฉิว เฮิกดูเหมือนสุรวรรณจักรพรรดินี่ทุกครั้งที่ดื่มผลมันจะลดลงครึ่งหนึ่งเสมอการใช้ครั้งที่2ได้ผลเพียงครึ่งหนึ่งของครั้งแรกหากข้าใช้มันครั้งที่3คงได้ผลเพียงครึ่งหนึ่งจากครั้งที่2นี้เช่นกันงั้นหลังจากนี้ถึงใช้ไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดสักเท่าไรแล้วต้วนหลิงเทียนคิดขึ้นมาในใจ แต่จะอย่างไรก็ตามยามนี้ระดับบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนตัดผ่านมายังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่2ได้สำเร็จนั่นทำให้ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนครอบครองความแข็งแกร่งถึง41ช้างแมมมอธโบราณ หากเทียบกับผู้ฝึกยุทธระดับก่อกำเนิดขั้นที่2โดยทั่วไปตัวเขาจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าพวกมัน11ช้างแมมมอธโบราณ และหากเขาเปรียบเทียบความแข็งแกร่งกับผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่3เขาก็ยังนับว่ามีความแข็งแกร่งเหนือกว่าพวกมัน1ช้างแมมมอธโบราณ ชวีอวินนั่นมันเป็นองครักษ์ผีสินะ ต้วนหลิงเทียนหยิบแหวนมิติของชวีอวินขึ้นมาก่อนที่จะหยดเลือดแสดงความเป็นเจ้าของก่อนที่จะลองค้นด้านในแหวนมิตรแล้วเขาก็ต้องเบิกตากว้างออกมาบัดซบไอแก่ชวีอวินนี่กลับมีเงินเพียง1 ล้านเหรียญเงินเท่านั้นบัดซบนักชวีอวินนี่มันไม่มีสมบัติอันใดเลยหรือไร มันเป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวธรรมชาติแต่กลับมีเงินเพียงเท่านี้นี่นะ เมื่อกล่าวจบสีหน้าของต้วนหลิงเทียนก็แสดงความสมเพชออกมา หากชวีอวินในนรกรับรู้มันคงกระอักเลือดตายอีกครั้งแล้วณประตูหน้าวังขององค์ชาย ห้า องค์ชายห้ามองไปยังถงลี่พร้อมยิ้มบางๆลี่พี่ชายผู้นี้จะไปเยี่ยมเจ้าทันที หากมีเวลาว่าง ท่านพี่ ดวงตาของถงลี่ยามนี้มีแต่ความหม่นหมองไม่เหลือประกาย นางกล่าวถามออกมาพร้อมน้ำตานองหน้าเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเราไม่อาจทำอะไรต้วนหลิงเทียนได้แล้ว เมื่อนางรับรู้ถึงสถานะของต้วนหลิงเทียนในปัจจุบันในใจของถงลี่ก็เต็มไปด้วยความไม่ยินยอมและเครียดแค้นถึงขีดสุด ลี่เจ้าอย่าได้กังวล เมื่อพี่ชายผู้นี้ได้นั่งบัลลังก์ราชาเมื่อไหร่ข้าจะจับต้วนหลิงเทียนมัดและส่งมันไปให้ถึงเท้าของเจ้า แล้วข้าจะอนุญาตให้เจ้าจัดการมันได้ตามใจชอบองค์ชายห้ากล่าวให้คำมั่นออกมา ทางของถงลี่ฉายแววดีใจออกมาเมื่อได้ยินวาจาของพี่ชายนางพยักหน้าระรัวด้วยสายตาชั่วร้ายดียิ่งท่านพี่ถึงยามนั้นข้าจะแล่เนื้อมันออกทีละชิ้นๆและเฝ้ามองดูมันหลั่งโลหิต ต่อมาถงลี่และหญิงชราที่ติดตามอยู่ข้างนางก็ออกจากวังขององค์ชายห้าเพื่อเดินทางกลับเมืองตะวันฉาย องค์ชายห้าและชายชราคิ้วขาวหันหลังเดินกลับเข้าจวนไปทันทีเมื่อรถม้าของถงลี่หายลับไปจากสายตาแล้ว ลี่เจ้าอย่าได้กังวลไอแก่นั่นมันมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้วในระหว่างทางที่เดินกลับเข้าวังองค์ชายห้ากล่าวพึมพำออกมา ส่วนทางด้านต้วนหลิงเทียนตั้งแต่ชวีอวินตกตายลงก็นับว่าชีวิตของเขาดำเนินไปอย่างสงบสุขไร้เรื่องราวใดๆองค์ชายสามและองค์ชายห้าเองก็ราวกับหายตัวไปจากโลก ทางด้านกู้โหยวถิงก็ดูเหมือนจะเงียบหายไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้นอกจากที่เดินทางไปสถาบันบ่มเพาะขุนพลเป็นครั้งคราวต้วนหลิงเทียนก็จะอยู่บ้านและใช้เวลากับสาวน้อยทั้งสองและแม่ของเขา บางครั้งต้วนหลิงเทียนก็จะเดินทางไปยังศูนย์บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรเพื่อดูความคืบหน้าในการหาตัวคนร้ายที่ลอบวางยาพิษราชา เมื่อเวลาผ่านไปเบาะแสก็ทยอยโผล่ออกมาเรื่อยๆต้วนหลิงเทียนคาดว่าขอเพียงใช้เวลาอีกไม่นานเขาต้องค้นหาความจริงได้สำเร็จและระบุตัวคนร้ายที่แท้จริงได้ และในขณะเดียวกันตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็มีอายุได้ครบ19ปีบริบูรณ์แล้วหน้าตาของเขาเริ่มย่างเขาสู่ช่วงวัยรุ่นเป็นหนุ่มเต็มตัวความไร้เดียงสายาววัยเริ่มจางหายไปจากใบหน้าของเขาคิ้วรูปดาบเริ่มเข้มเด่นชัดขึ้น ดวงตาคมกล้าส่องประกายฉลาดเฉลียวเขาโครงใบหน้าหล่อเหลาท่วงท่าแลดูสง่างาม เพียงพริบตา3 เดือนได้ผ่านพ้นไป ภายในห้องพัก ฟู่วัว ชายหนุ่มในชุดสีม่วงลืมตาขึ้น เหนือศีรษะของเขามีเงาร่างช้างแมมมอธโบราณ51ตัวก่อตัวขึ้น ในที่สุดข้าก็ตัดผ่านได้สักที โชคดีนักที่สุรวรรณจักรพรรดิกับสุรวานรไม่ได้มีผลขัดแย้งกันรอยยิ้มเริ่มเผยออกมาบนใบหน้าของต้วนหลิงเทียน ตั้งแต่ที่เขาได้กินสุรวรรณจักรพรรดิครั้งที่สองเข้าไปและสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ของมันไม่ค่อยจะดีนักเขาจึงไม่คิดใช้สุรวรรณจักรพรรดิให้เสียเปล่าอีกเขาจึงหันมาดื่มสุรวานรแทน เป็นผลทำให้เขาสังเกตเห็นว่าความสามารถของสุรวานรไม่ได้มีผลลดน้อยลงแต่อย่างไรถึงเขาจะดื่มสุราวานรจากพันดิลงไปแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งของสุรวานรและโอสถเร่งพลังกำเนิดทำให้เขาบ่มเพาะสั่งสมพลังงานต้นกำเนิดได้มากพอ จนสามารถทะลวงตัดผ่านระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่3ได้ภายใน3 เดือน โอสถเร่งพลังกำเนิดคือโอสถที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นจากโอสถเพิ่มกำเนิดที่เขาเคยใช้ในช่วงที่ยังมีระดับบ่มเพาะอยู่ที่ระดับก่อกำเนิดโอสถเร่งพลังกำเนิดนี้สามารถช่วยเหลือผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ในการบ่มเพาะพลังได้มีประสิทธิภาพนัก ต้วนหลิงเทียนก็ได้หลอมกลั่นโอสถนี้ตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อีกทั้งโอสถเร่งพลังกำเนิดของเขานั้นยังมีความบริสุทธิ์สูงล้ำมีประสิทธิภาพเหนือชั้นห่างไกลจากโอสถเร่งพลังกำเนิดที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วอย่างไม่อาจนำมาเปรียบเทียบกันได้ ส่วนสตรีน้อยทั้งสองที่บ้านอย่างเคอเอ๋อและลี่เฟยพวกนางทั้งสองก็สามารถตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่สองได้สำเร็จตามติดเขามาไม่ไกลหลังจากที่ได้ใช้สุรวรรณจักรพรรดิหยดที่สองและกล่าวได้ว่าระดับบ่มเพาะของพวกนางยามนี้หากเทียบกับคนในรุ่นเดียวกันแล้วหลักก็คงมีเพียงแต่ต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่สามารถเอาชนะพวกนางได้ และแน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ล้วนรู้กันแต่ภายในของครอบครัวต้วนหลิงเทียนบุคคลภายนอกล้วนไม่ล่วงรู้เรื่องนี้ทั้งสิ้น หาไม่แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้คนจะรู้สึกกันอย่างไรทั้งพวกมันยังจะตื่นตะลึงถึงเพียงไหน ต้วนหลิงเทียนผู้ที่กำลังอารมณ์ดีหลังจากตัดผ่านระดับสำเร็จก็เดินทางไปยังสถาบันบ่มเพาะขุนพลเพื่อหาเซี่ยวหยู เซี่ยวชวินและเทียนหูและไปกินข้าวกลางวันร่วมกันกับพวกมัน ปัจจุบันนี้สหายของต้วนหลิงเทียนก็เริ่มชินชากับการที่ต้วนหลิงเทียนท่องทะยานข้ามหน้าข้ามตาไปไกลโขแล้ว และตอนนี้มันก็ไม่สำคัญแล้วว่าต้วนหลิงเทียนจะข้ามระดับไปอีกหรือไม่ เพราะกล่าวได้ว่าระดับที่ต้วนหลิงเทียนอยู่ตอนนี้สถานะของเขาเพียงได้กว่าหนึ่งเหนือผู้คนทั่วล่าเท่านั้นคนเดียวที่มีสถานะทางสังคมและอำนาจเหนือกว่าเขาก็มีเพียงองค์ราชาผู้เดียวแล้ว บางทีภายในเมืองหลวงตอนนี้อาจจะมีบ้างที่มีคนไม่ทราบอัครมหาบดีคือใครแต่แน่นอนว่าไม่มีใครไม่ทราบว่าผู้บัญชาการกองกำลังองครักษ์เสื้อแพรคือใคร ผู้บัญชาการกองกำลังองครักษ์เสื้อแพรอย่างต้วนหลิงเทียนนั้นกล่าวได้ว่าดำรงอยู่ในฐานะผู้แทนพระองค์ก็ว่าได้และในสายตาขององค์ราชาตอนนี้สถานะของเขาก็เหนือกว่าอัครมหาบดีไปแล้ว เฮ้ข้าเองพักนี้ก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่ แต่ตอนนี้สมควรได้เวลานักศึกษาใหม่มาลงทะเบียนแล้วใช่หรือไม่ เช่นนี้พวกเราก็กลายเป็นรุ่นพี่ผู้อื่นแล้วสิต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมา เฮ้อต้วนหลิงเทียนเอ๋ยเจ้านี่ความรู้สึกช้านัก นักศึกษาใหม่ล้วนลงทะเบียนเสร็จสิ้นไปตั้งแต่2 วันก่อนแล้วและพวกเราเองก็ได้รับการเลื่อนชั้นเป็นนักศึกษาปี2เสร็จสิ้นแล้วเทียนหูส่ายหน้าพร้อมหัวเราะออกมา ถึงแม้ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนจะมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังองครักษ์เสื้อแพร แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้เหินห่างกันแต่อย่างไร มิตรภาพระหว่างพวกเขากับต้วนหลิงเทียนนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงกับอีแค่เรื่องที่สถานะคนใดคนหนึ่งจะเปลี่ยนไป เซียนวชวินมองไปยังต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวถามออกมาต้วนหลิงเทียนแล้วเจ้าเล่ามีแผนจะทำอะไรต่องั้นหรือหลังจากนี้ แม้ว่ามันจะยากยอมรับแต่ก็อย่างที่เขารู้ดีถึงแม้ปีนี้ต้วนหลิงเทียนจะเพิ่งมีอายุเพียง19ปีเท่านั้นแต่เขากลับมีความสำเร็จถึงขีดขั้นนี้แล้วกล่าวได้ว่าภายในอาณาจักรพาล่องแห่งนี้เขาไม่มีทางมีอำนาจเหนือหรือว่าสูงส่งไปกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้แล้วเว้นเสียแต่ว่าเขาลุกฮือก่อกบฏหมายชิงบัลลังก์เพื่อยกระดับสูงขึ้นไปอีกขีดขั้น กล่าวได้ว่ายามนี้ต้วนหลิงเทียนยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรพาล่องอย่างแท้จริง ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆแน่นอนว่าตัวข้าย่อมมีแผนการตระเตรียมไว้แล้ว แต่จะอย่างไรทุกอย่างจะเริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อข้าได้สสางเรื่องราวที่ยังค้างคาอยู่อีกเล็กน้อยและหลังจากที่ข้าสสางมันสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไรบางทีข้าจะออกเดินทางจากอาณาจักรนภาล่องไปยังอาณาจักรพนาคารามทันที จากที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามชงเฉวียนมาบางนิกายใหญ่ในอาณาจักรพนาคารามนั้นมันตั้งอยู่ในสถานที่มีทิวทัศน์สวยงามซ้ำยังเต็มไปด้วยพลังงานธรรมชาติรวมทั้งแหล่งพลังงานต้นกำเนิดที่เข้มข้นจึงนับว่ามีส่วนช่วยเหลือและเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนบ่มเพาะอย่างยิ่ง เมื่อเทียบกับสถานที่ธรรมดาแล้วความเร็วในการบ่มเพาะตามสถานที่แห่งนั้นย่อมต้องรวดเร็วกว่ากันมาก ทั้งความเร็วในการบ่มเพาะของสถานที่บางแห่งนั้นอาจกล่าวได้ว่าสามารถเพิ่มพูนความเร็วในการบ่มเพาะได้มากมายถึง2เท่าจากเดิมเลยทีเดียว